สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะเป็นคลิปสูตรเด่นล่างระยะสั้นตามต่อนะคะ มีทั้งหมด 2 สูตรนะ ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน เดี๋ยวเราไปดูคำเตือนกันก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ มาดูสูตรล่างกันบ้างนะคะ สูตรล่างสูตรนี้นะ จะเป็นสูตรเก่าของเรานะ เราเอามามันเข้าอยู่นะคะ เราก็เลยเอามาดูไว้ก่อนเนาะ เอามาทบทวนเก่าๆก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปหาสูตรใหม่ๆกัน อันนี้เป็นสูตรเด่นล่างนะคะ ระยะสั้นนะ เราจะใช้ 10 ล่างบวกกับ 3 คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก 5 นะคะ ก็ดู 10 ล่างนะคะ เลข 5 บวกกับ 3 คงที่ก็เป็น 8 8 ก็บวกตัวแทนนะคะ คือ 3 นะ 8 บวก 5 ได้ 3 หวยออก 18 เข้า 8 หลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่ 2 ค่ะ 10 ล่างเลข 1 บวก 3 คงที่มีค่ารวมกันได้ 4 นะคะ 4 บวก 5 เป็น 9 หวยออก 14 เข้า 4 หลักหน่วยค่ะ งวดที่ 3 จ้ะ หลัก 10 ล่างเลข 1 บวกกับ 3 คงที่ บวกกันได้ 4 4 บวก 5 คงที่ได้ 9 หวยออก 4 5 นะคะ เข้า 4 หลัก 10 ดูงวดที่ 4 เลยค่ะ งวดที่ 4 10 ล่างแล้วก็เอา 4 มาตั้งบวกกับ 3 คงที่ บวกกันได้ 7 7 ก็บวกกับ 5 คงที่อีกครั้งหนึ่งก็จะได้ 2 เป็นเลขเด่น 2 ตัวนี้ค่ะ 7 กับ 2 หวยออก 17 ก็เข้า 7 หลักหน่วย มาดูงวดที่ 5 ต่อเลยค่ะ 10 ล่างเลข 1 นะคะ บวกกับ 3 คงที่ ได้ 4 4 บวก 5 ได้ 9 จะได้เด่น 4 กับ 9 หวยออก 2 9 ก็เข้า 9 หลักหน่วยนะคะ ต่อไปงวดที่ 6 เราก็เอา10ล่างเลข2บวก3คงที่เท่ากับ5 5บวก5เป็น10ใส่0ไว้ เราได้เด่น5กับ0หวยออกงวดที่แล้ว70ตรงนี้นะคะ ที่เราเลือก5เพราะว่ามันจะมีอยู่สูตรหนึ่งใช่ไหมคะที่ได้5กับ9มาตัวหนึ่ง เราก็เห็น5กับ5ชนกันใช่ไหมเราก็เลือก5ส่วน0นี้ก็มีสูตรวิ่งตัวเดียวได้0นะคะตัวล่างแต่ มันก็ไม่ดังเท่ากับ5เนาะ ทีนี้งวดนี้เราก็คงจะไม่ทิ้งตัวใดตัวหนึ่งนะเดี๋ยวงวดนี้จะพยายามจับเป็นคู่ไว้ให้หมดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูว่าคู่ไหนได้มากที่สุดก็จะใช้คู่นั้นเป็นคู่เด่นเนาะไม่ต้องไปตัดทิ้ง ก็เอา5กับ0เป็นตัวเด่นนะแล้วหวยก็ออก70นะคะปรากฏว่ามันเข้าเลข0ตัวนี้เนาะเลข0ก็เข้าไปในหลักหน่วยนะคะมาดูงวดที่จะถึงนี่เลยค่ะงวดวันที่1สิงหานะงวด1สิงหานี้เราก็จะเอา หลัก10ล่างเลข7บวกกับ3คงที่ มีค่าเท่ากับ0บวกกับ5คงที่นะคะก็ได้5เราจะได้เด่น ชุดแรกของล่างนะคะคือ0กับ5นะ แล้วเราก็จะมาดู สูตรที่2ต่อเลยค่ะ มาดู2สูตรนะคลิปนี้ดู2สูตรค่อยๆเก็บข้อมูลไปก่อนนะคะอย่าเพิ่ง รีบใจร้อนนะใจเย็นๆแล้วก็เราเก็บรวบรวมข้อมูลไปแล้วเดี๋ยวเราค่อย ไปสัก 2-3 วันก่อนเนาะแล้วเราค่อยมาสรุปมาช่วยกันดูล่างว่าเราจะ ไปในทิศทางไหนถึงจะดีเนาะ มาดู สูตรที่2เลยนะคะของคลิปนี้นะ จะเป็นคลิป เด่นล่างเหมือนกันนะคะเป็นคลิปเก่าเหมือนกันอันนี้ก็คือ มาตามต่อกันนะคะเราจะใช้หลักแสนนะคะบวกพันบวกหน่วยครั้งที่2บวกหน่วยครั้งที่4มีค่าเท่ากับ x บวก1ก็จะเป็น2ตัวมาตัวหนึ่งเลขน้อยชุดก่อนนะคะเริ่มต้นแต่น้อยชุดเวลามันมามันก็มาเวลามันหลุดมันก็หลุดไปเนาะเหมือนงวดที่แล้ว ก็หลุดไปหลายสูตรอยู่ เดี๋ยวเรางวดนี้ก็เรามาดูก่อนว่ามันจะไปต่อหรือว่ามันจะหลุดเนาะมาดูงวดแรกที่สูตรเริ่มเข้าเลยนะคะเราจะใช้หลักแสนเลข4บวกหลักพันเลข2บวกหลักหน่วยครั้งที่2เลข3แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่4เลข7นะคะ หมดนี้รวมกันก็ได้ทั้งหมด อันนี้เป็น10อันนี้เป็น16นะคะก็ได้6 6เดินไปแต้มเดียวค่ะ6บวก1นะคะ ตรงนี้จะปนบวก1เป็น7นะคะ แล้วก็หวยออก5 6ก็เข้า6หลักหน่วยนะคะ แล้วต่อไปก็ ตรง นี้จะบวก1หมดเลยเดี๋ยวอาจารย์บวกให้ก่อน คือเดินไปแต้มหนึ่งอะค่ะ เราก็ทำได้เราชอบเลขอะไรพอสักอาทิตย์ 2 3 4 วันนี้เราก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เนาะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปชนกับเลขดังเขา เดี๋ยวหาซื้อไม่ได้เราก็ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนใช่ไหมคะถ้าเราชอบเลขไหน อย่าไปซีเรียสเนาะอะไรมันจะเกิดมันก็เกิด เราทำใจได้เนาะไม่เป็นไร อันนี้มาดู งวดที่2เลยนะคะหลักแสนก็เลข1นะคะบวกหลักพันเลข0บวกหลักหน่วยครั้งที่2เลข3บวกหลักหน่วยครั้งที่4ก็เลข4 3ตัวนี้บวก4ตัวนี้บวกกันนะคะ0ไม่มีค่าอันนี้ก็เป็น7บวกอีก1ก็เป็น8เราก็ได้8บวก1คงที่ก็เป็น9หวยออก18เข้า8หลักหน่วยดูงวดที่3ต่อเลยค่ะ หลักแสนเลข5หลักพันเลข1หลักหน่วยครั้งที่2เลข8หน่วยครั้งที่4เลข9 2ตัวนี้บวกกันหายไป9กับ1เอา8กับ5บวกกันก็เป็น13 3เดินไป1แต้มก็เป็น4หวยออก14เข้า4หลักหน่วยนะ งวดที่4ต่อเลยค่ะ หลักแสนเลข6หลักพันเลข4หน่วยครั้งที่2เลข5หน่วยครั้งที่4เลข0รวมกันหมดนี่เลย4ตัวนี้รวมกันได้ทั้งหมด15นะคะเอา5มาตั้ง5บวกกับ1คงที่เป็น6หวยออก4 5ก็เข้า5หลักหน่วย ต่อไปแล้วก็ดูงวดที่5เลยค่ะ เราจะดูแล้วก็ทำแบบง่ายๆไปก่อนเนาะแล้วเราจะบันทึกเอาไว้ งวดที่5ก็เอาหลักแสนเลข2บวกหลักพันเลข2หน่วยครั้งที่2เลข3และหน่วยครั้งที่4ก็เลข3นะคะ4หลักนี้รวมกัน2ตัวนี้เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9เป็น10รวมกันทั้งหมดได้10นะคะก็ใส่0ไว้0เดินไป1แต้มก็เป็น1ไว้ออก17ก็เข้า1นะคะหลัก10งวดที่6ค่ะ เราก็เอาหลักแสนเลข6บวกหลักพันเลข1บวกหลักหน่วยครั้งที่2เลข7บวกหลักหน่วยครั้งที่4เลข8นะ6บวก1ก็เป็น7 7บวก7ก็เป็น14เอา4บวก8ก็ได้12ได้2นะคะเดินไป1แต้มเป็น3หวยออก29นะคะงวดนี้ก็เข้าเลข2เข้าเป็นหลัก10นะตอนแรกๆก็มาหลักหน่วย4งวดเนาะ4งวดติดกันแล้วคราวนี้มางวดที่5ก็เป็นเลข10นะ หลัก10เข้าหลัก10มาดูงวดที่6เลยค่ะ งวดที่6งวดที่6เราทำแล้วเนาะงวดที่6วันนี้มางวดที่7เลยนะ งวดที่7งวดที่แล้วนี่เองเนาะ เราก็นี่เนาะตัวไปชนกับตัววิ่งตัวเดียวเนาะเราก็ไปเอาเลข8ไม่เอาเลข7เลยใช่ไหม หวยมันก็เลยแอบมาไปทางเลข7แต่ถ้าบางคนเอาไปไขว้คู่กันเล่นไม่สนใจตัวเด่นตัวอะไรก็อาจจะ ถูกกันแต่อาจารย์ว่าโอกาสถูกยากเพราะกระแส8มันดังมากงวดที่แล้วล่างเนาะ หายแวบไปเลยเนาะงวดนี้อาจจะมาก็ได้นะเลข8ใช่ไหมเพราะว่า มัน ออกตรงกับวันพระใช่ไหมคะ อย่าดูตัวเลขไปก่อนเนาะยังวิเคราะห์อะไรไม่ค่อยจะได้เนาะเพราะว่าเพิ่งจะ เริ่มทำสูตรกัน งวดนี้ใช่ไหมคะ170,000หน่วยครั้งที่ 107,003หน่วยครั้งที่2 3หน่วยครั้งที่4ก็4อันนี้บวกกันก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ17เนาะ17ก็ได้7กับ8หวยก็ออก70นี่เนาะ70แล้วคราวนี้มาดูงวดที่จะถึงนี้เลยเนาะงวดที่8จะไว้ใช้ในวันที่1สิงหาคมนะคะอีกนานเลยหวยเพิ่งจะออกไป แล้วก็ยังมีเวลาคิดเวลาไตร่ตรอง หาข้อมูลนะคะหาข้อมูลให้เยอะที่สุดนะข้อมูลเท่านั้นที่จะช่วยเราได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ นอนไปเรื่อยๆเผื่อฝันดีมีคนฝันดีด้วยนะ ฝันว่าอาจารย์ไปให้เลข0ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่า จะ0บน0ล่างเนาะในที่นี้ก็ เดี๋ยวนี้ถ้าเราได้เลขอะไรถ้าเราชอบแล้วอาจารย์ว่าเราควรจะเล่นบนล่างแล้วบางทีเลขล่างทำได้ก็ไปออกบนบางทีเลขบนทำได้ก็มาออกล่างเวลาเราได้เลขล่างชุดอะไรปุ๊บแล้วก็เลขบนชุดอะไรแค่2ตัวนะคะ2ตัวล่าง2ตัวบนเวลาเราไปหาซื้อลอตเตอรี่เราก็ซื้อไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยบางทีล่างออกบนบางทีบนออกล่างเผลอๆใครไปหาซื้อ เลขท้าย2ตัว2ตัวล่างนะคะหวังจะถูก2ตัวล่างที่ไปซื้อ25กันบอกอาจารย์หลายท่านเลยนะคะที่ชอบ25ถ้าเผื่อไปถูกรางวัลที่1ใครจะนะใครจะไปรู้ใช่ไหม เห็นไหมลงท้าย725ที่อาจารย์บอกแล้วไงว่า7มาหลายงวดติดกันทุกงวดเลย งวดนี้ก็ น่าจะมีอีกหรือเปล่า งวดที่แล้วก็อาจารย์ก็บอกไปว่า7มาหลายงวดเลยถ้าใครจำได้นะ มาดูงวดที่8เลยค่ะ คลิปมันไม่ยาวเนาะเพราะว่ามันแค่ 7-8 งวดมันเป็นระยะสั้นนะ เราก็เอาหลักแสนเลข5มาตั้งไว้ก่อนเลยแล้วก็บวกกับพันเลข6แล้วก็บวกกับหน่วยครั้งที่2เลข8บวกกับหน่วยครั้งที่4เลข7นะคะ เอา4ตัวนี้บวกกัน ได้เท่าไหร่คะเนี่ย5บวก6ก็เป็น11 11เอา1บวกกับ8ก็เป็น9เอา9บวกกับ7ก็เป็น16ได้6นะคะแล้วเราก็บวก ไปแต้มหนึ่งเป็น7เดินไปแต้มเดียวนะคะเราก็ได้เด่น6กับ7เนาะ สบายแล้วเนาะเฉพาะ คลิปแรกของล่างเราก็สามารถจับคู่ได้แล้ว เดี๋ยวอาจารย์ก็จะยก ตะกี้นี้สูตรที่ 1สูตรแรกนะคะที่เราทำกันไว้อาจารย์ก็ยกมา มาวางไว้คู่กันเลย อันนี้มันมีหวยมันออก18ใช่ไหมคะ มันก็จะออกมาเป็นตัวชนนะ สูตรไม่ต้องดูแล้วเนาะ ดูตัวเลขที่จะ จับคู่ อันนี้8กับ9อันนี้8กับ3นะคะมันชน8ก็ มาตัวชนนะคะ ถ้าชนกันก็จะมาตัวชนนะสูตรนี้เนาะ แล้วมาดูงวดที่2นะคะ อันนี้3 4อันนี้4 9ก็ชนที่เลข4นะคะหวยก็ออก1 4นะตรงนี้นะคะ ตรง14นี้เป็นตัวออกนะ แล้วพอ งวดที่4นี้นะคะ5กับ6เนี่ย อันนี้ก็4กับ9อันนี้ไม่ชนกันก็เป็นฝั่งนี้มา5ฝั่งนี้มา4หวยก็ออก4 5เป็นไขว้นะคะ อาจารย์จะเขียนไว้ว่าไขว้ อันไหนไม่ชนกันก็ออกไขว้อันนี้ก็ไม่ชนกันนะคะ งวดที่5นี้ก็ไม่ชนกัน พอไม่ชนกันก็ไขว้เลยนะคะไขว้ได้4คู่นะคะ ไปกลับก็เป็น8คู่ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้สูตรเด่นล่าง งวดนี้นะคะ จะมีหลายสูตรอยู่เหมือนกัน เฉพาะ2ตัวมาตัว3ตัวมาตัวหนึ่งหรือมา2ตัวนี้ จับเป็นอันไหนไม่เหมือนกัน แล้วก็จับไขว้จับเป็นคู่คู่ไว้ เดี๋ยวเราก็จะหาตัวชนที่ตัวไหนมันชนกันได้มากที่สุดก็เอาตัวคู่นั้นไปเล่นเนาะงวดนี้เนาะเอาแบบนี้เนาะไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน แล้วดูงวดที่6นะคะ งวดนี้ก็ไขว้นะงวดที่6ก็ อันนี้2กับ3ใช่ไหมคะ อันนี้4กับ9เห็นไหมคะไม่เหมือนกันก็ไขว้เป็นได้2 9นะคะ จะไขว้ได้ทั้งหมด8คู่นะ ไปกลับด้วยอ่ะ มันจะไขว้4แล้วก็กลับตัวก็เป็น8ชุดเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเด่นไม่ปักหลักใช่ไหมคะ ต่อมาเราก็ดูงวดที่7เลยค่ะ งวดที่แล้วนะ ฝั่งทางนี้นะเห็นไหม7กับ8เราก็ไปเลือก8อี5กับ0เราก็เลือก5เราก็มีทั้ง5 8 5 3 1 5อะไร2 5อะไรก็ว่าไป ส่วนตรงนี้เราก็มี3 8 1 8 2 8เนาะหลายคู่อยู่นะ คราวนี้เอาแบบนี้เลยเนาะงวดนี้ ถ้ามันเดินต่อนะ อาจารย์ว่า เลขจะต้องรีบหากันนะคะ เพราะว่าอาจารย์ว่าน่าจะอั้นนะงวดนี้เนาะ เลขเพราะว่ามันต้องดังแน่นอน เพราะว่ารู้แล้วหวยมันหลายสูตรมันจะลงไปที่เลขแค่ตัว2ตัวเองนะ อันนี้6กับ7ใช่ไหมคะ อันนี้0กับ5เนาะเราก็จะต้องไขว้กันหน้าตาของการไขว้มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เซตแรกเลยเนาะสำหรับ คลิปแรกของล่างเนาะเนี่ย อาจารย์ก็จับให้เป็น60 65 70 75ใช่ไหมคะ แล้วเราก็กลับเป็น06 56 07 57แต่ตรงนี้มัน ออก70ไปแล้วเนาะงวดที่แล้ว ออก70ไปแล้วก็ ตัดตรงนี้ทิ้งไปแต่07อย่าเพิ่งตัดนะคะเอาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำไปหลายๆสูตรนะคะ เราจะมาดูคู่ที่เราจับไว้ทั้งหมดเนี่ยคู่ไหนที่มันซ้ำกันมาก แล้วก็ตัวไหนที่จะเป็นเด่นตัวเดียว ถ้าเราได้เด่นตัวเดียวตัวไหนมา ถ้ามันไม่ตรงกับ ตรงนี้ อันนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะหวยอาจจะมีหลุดไป แต่ตอนนี้เราทำตามสูตรมาแบบนี้ไว้ก่อนเนาะ ทำแบบนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำหลายๆสูตรแล้วค่อยว่ากันว่ามัน จะน่าจะไปต่อหรือว่าจะมาฝั่งเดียวฝั่งนี้หรือฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาหรือฝั่งนี้มาหรือมาทั้งสองฝั่งนะ ดูแล้วมันก็ไม่ยากเนาะงวดนี้เนาะ ไม่ยากในการทำหวยเนาะแต่มันจะออกหรือเปล่าอันนี้ก็ สุดแล้วแต่วาสนาเนาะชีวิตเกิดมาไม่แน่ไม่นอนใช่ไหม อาจารย์ก็ชอบนะเนี่ย สูตรนี้นะอาจารย์ก็ยังชอบอยู่เพราะว่ามันยังเพิ่งจะเดินมาบางสูตรนะคะ2ตัวมาตัวหนึ่งก็ไปได้ตั้ง20งวดเนาะ10กว่างวด20งวดก็มี แต่น่าเสียดายเนาะสูตรที่ว่า2กับ3มาตัวหนึ่งเดินยาวมาตั้ง20 26 20 27งวดหรือ28งวดอะไรนะหลุดไปแล้วเนาะ ที่2กับ3มาตัวหนึ่งใช่ไหมคะ อาจารย์ฝากล่างไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยๆศึกษาแล้วก็ หาข้อมูลกันไปเรื่อยๆ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ